ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเอามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
โอ้โหแม่งกว่าจะมาถึงเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอเคป่ะ
เหรอ
อ้าวผ่านนี่
โอ้ย
นี่ที่รูป
แม้ใครว่าหนูเป็นลาวบ่แม่นดอกเอาแค่หนูนั้นว้าวอีสานหนูเป็นคนไทยหนูรักในหลวงยิ่งชีวัน
โอเค เดี๋ยวไปต่อข้างในเลยข้างในเลย กว่าจะเดินมาถึงโอ้โหแม่งแต่ว่าบรรยากาศนี่โอเคนะ
อย่าว่าเดียฉันเป็นคนอีสานว่า
โล่ง
ตรงนี้เย็น
ลา
อีกสักรูปไหมสักรูปกลางถนนเลยกลางถนนเลยกลางถนนเลย
ว กินข้าวเหนียวอย่ามองว่าเสียปลาร้าข้าวเหนียวมาให้เบา ของแสบอีสานขึ้นภัตตาคารขึ้นเหลา
ดีป่ะ
หนูบ่อยากเว้าอีสานอย่างเฮาก็อินเตอร์
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ในสุดเรามาถึงกันได้ โหเรียกว่าเล่น
เหนื่อยเหนื่อยค่ะด้วยพี่โรด
เหรอ ก็ธรรมดานะ โหกว้างนะพูดถึงว่านะ
ถึงยังถึงยัง
อ่ะโอเค
อยู่ซาเดอซาเดออย่าเผลออันคน
อ่ะถึงจะดีครับผมอ่ะก็นะครับผม
ค่ะ
อีสาน
สวัสดีนะครับ
เสียเอาคนเหนียวจิ้มปัน
สวัสดีด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ฟาร์มจระเข้
ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานค่ะ
อะไรครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มากับเรา
ใช่แล้ว
เดี๋ยววันนี้ท่านจะดูทั้งนะครับ การแสดงของจระเข้
ของช้า
ของกัน
เพื่อนพีเจบ๊อบบี้นั่นเองค่ะ
อ้าวใครอาจจะรู้จักพี่เจอบี้เดี๋ยวไปดูกันเพื่อนเขาอยู่ที่เยอะมากเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนอื่นนำก่อนครับเข้าสู่รายการของเราครับรายการ Fun to Play นะครับกับเราสองคนครับผมพีเจโรจน์แล้วก็นี่คือ
พีเจกิ๊กค่ะ
วันนี้เราออก outdoor กันนิดนึงนะครับ
เอาดาวนิดนึง
เพื่อพาท่านมาทัวร์กันนะครับเพราะรายการเรานั้นทัวร์หน่อยนึง
ใช่ทัวร์หน่อยนึง
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของอะไรนะ
ของ Fun on Tour
Fun on Tour นะครับ Fun on Tour วันนี้เราจะทัวร์ไปให้ทั่วเลยสำหรับฟาร์มจระเข้และลานแสดงช้างนะครับผมพิเชโรจน์นะครับก็อยู่ที่นะครับนาคืนวิทยุนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
Play 9875นะครับในช่วงเวลาของ
ค่ะ
Play Retro Song Play on TV ถ้าเป็น Play Retro Song ก็เสาร์อาทิตย์เจอผมครับ8โมงถึง10โมงแล้วก็มาเปิดสถานีเลยทีเดียว
ค่ะ เปิดสถานี
มาเปิด แล้วพอจันทร์อังคารพุธมาปิดอีกนะครับในช่วงของ Play on TV อัปเดตรายการทีวีเนื้อหาสาระช่องต่างๆว่ามีอะไรกันบ้างนั่นคือ Play on TV เดี๋ยวของ 3ทุ่มถึงเที่ยงคืนปิดสถานีแล้วพี่เจกิ๊กล่ะครับจัดอยู่ช่วงไหนบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นะคะจัดอยู่วันจันทร์อังคารหยุดค่ะก็จัดพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ออฟ ไม่มีจัด
พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะจัดเวลา
ฮะ
10 นาฬิกาถึงไม่ใช่สิ <laughs> นะมันวันเสาร์อาทิตย์นะวันจันทร์อังคารพุธจะจัด 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาในช่วงเพออราวเปิด
เปิดสถานีเหมือนกัน
สถานี
Play All Round ทุกเรื่องราวที่ท่านอยากรู้นะครับเราจะอัปเดตกับพี่เจกิ๊ก
เราหารู้ไหมว่าเราก็ไม่รู้ <laughs> นะส่วนวันเสาร์นะคะในช่วงเพล
ฮะ ก็มี
แล้วนะเพ
เพลงอะไร hurt hurt นิดนึง
Hurt Song หรือเปล่านะเพล Hurt Song
ฟังเพลงแบบเจ็บๆกระแทกแดกดันครับเจาะใจอะไรอย่างนี้ใครที่กำลัง
ค่ะกระแทก แดกดัน
hurt hurt นี่อาจฟังพี่เจกิ๊กน้ำตาไหลพรั่งพรู
ค่ะ หลายทั้งแล้วก็ <laughs> แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะรู้สึกเป็นเพลง
อย่างเงี้ยใช่ป่ะโอเค
love song นะเพลง love song หรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่า
เป็นอะไรนะเป็นเพลงบล็อก
เพลงร็อกเพลง rocker song แล้วเราก็เบอร์เรอร์
ใครที่ชอบแบบบล็อกมือขวาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ฟังช่วงวันอาทิตย์กับพี่เจกิ๊ก
หนักแน่นได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นร็อกเก่าร็อกใหม่ร็อกแบบว่าโอ้โห
หนักแน่น
in trend อัปเดตต่างประเทศได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเลยครับอยู่กับพี่เจกิ๊กและพี่เจโรดอ่ะเอาแล้วนะได้เวลานะตอนนี้เวลากำลังได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการแสดงด้านใน
ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างใน ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานค่ะพี่โรจน์
เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับวันนี้เราจะพาไปทัวร์ดูอะไรกันบ้างว่าวันนี้ที่นี่เขามีอะไรดีกันพร้อมยัง
ค่ะ พร้อมแล้วนี่กล้องก็พร้อม
พร้อมเลยไหม
เรียบร้อย
ไปเลย
ตามมาค่ะ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
เรื่องบางเรื่องเหลือเชื่อเกินกว่าจะคิดว่ามีอยู่จริง
ไทยแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์
ตลาดร่มหุบทรานส์ฟอร์เมอร์มาร์เก็ตหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก
โบสถ์500 ปีในต้นไม้ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ข้ามสะพานแขวนสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรสงคราม
เก็บความงามของชีวิตนกนางแอ่นในวิหารวัดช่องลม
ชมพระพุทธรูปสวมแว่นดำค่าล้ำควรเมือง
วันเดียวเที่ยวเพลิน อาทิตย์ที่ 26 สิงหาคม 2555 บัตรราคา 1,200 สำหรับสมาชิก บุคคลทั่วไป 1,400 บาท
มหัศจรรย์ 5 สิ่ง Amazing Thailand จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่บริษัทคนธนบุรีจำกัด โทร 02 801 3211 ถึง 14
Amazing value only in Amazing Thailand.
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู
ใส่หมวกกลับด้าน
เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน 3 จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์ 3 จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น3,000นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 0 2801 3211 ถึง 14
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
นี่เสียงดนตรีอ่ะ เขาแสดงอะไรกันอ่ะแสดงช้างว่ะ นี่ไงเจอแล้วช้าง
ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายมาเนี่ยเราจะปุยฝ้ายมาเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่ช้าง
ไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
ได้ยินเสียง
โอเคเลยตรงนี้ครับตรงนี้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 
ตรงไหนอะเสียงมาจากไหนอะ มาตรงนี้ตรงนี้ วิวสวยเลยข้างหลังนะ
เห็นไหมได้วิวเลยนะเอาโอเคเลยครับผมกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเราครับกับช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
Fun on Tour
Fun on Tour ค่ะ
นะครับกับรายการ Fun to Play นะครับกับเราสองคนนะครับพีเจรถและก็
Fun to Play พีเจกิ๊กค่ะ
เจกิ๊กนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว
ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีการแสดงมากมายแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังเนี่ยแน่เลยอ่ะต้องมีการแสดงของกิ๊กแน่ๆเลย
ขอบคุณมากค่ะโอ้โห
กิ๊กเลย
เดี๋ยวขวดหน้าเลย
ไอ้ขวดนั้นไม่ใช่แล้วข้างในนี่เขามีการแสดงช้างอยู่เนี่ยเสียงยินเนี่ยใช่เลย
อ้าวเหรอ ปิดมา อ้าวแล้วช่วงนี้แสดงไหมอ่ะ
ซึ่ง คร่าวๆเนี่ยเขาบอกมีการแสดงช้างไม่ว่าจะเป็นเตะบอลยุทธหัตถีน่าสนใจมากเลย
น่าสนใจมากเลยอยากไปอยากไป
นะ ถ้ายังไง ไปเถอะนะ
เรียกเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเรียกร้องเลย
ใช่ไหมนะ ไปเลยท่านผู้ชมไปเถอะไปรีบไปเถอะนะไปเร็ว
ไปแล้วค่ะ
อยู่ซาเดอซาเดออย่าเผลออันคนอีสานมาเป็นเสียวเอาคนเหนียวจิ้มปันจิ้มปันเอาจิ้มปันจิ้มปันบ่วันแล้วไผว่าแล้วหัวอกของเราแค่น้อยใจหน่อยๆบ่แม่นซ้ำอ้อยดอกเด้อ ท่าน แม้ใครว่าหนูเป็นลาวอยู่สาดาวมาเว้ามามวนสำราญประเพณีไทยหมู่เฮามาร่วมสืบสานหากกันชื่นบานกับลูกอีสา
รู้จักฝึกช้าง
น
ตรักช้างไว้ทำการสู้รบมาเป็นเวลานาน ยามสงบ ก็ใช้เป็นพาหนะบรรทุกสัมภาระไปตามถิ่นทุรกันดารไกลๆแต่ยามศึก ก็จะถูกเกณฑ์มาบรรทุกเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ กระบวนช้างศึกของกองทัพช้าง ดูทรงไว้ซึ่งพลานุภาพที่น่าสะพรึงกลัว แต่กลับสง่างามเป็นที่สุด สมัยก่อนกรมช้าง เป็นกรมใหญ่สังกัดพระกลาโหม
ก็ร้อง อยู่ดีๆก็ร้อง
ช้างศึก เป็นช้างชนะมาร ที่ได้รับการฝึกฝนให้เข้าทำการรบ ปกติช้างเหล่านี้จะมีอาการซับมันอยู่ในหมู่มิตร จึงเหมาะแก่การนำเข้าบุกทำลายข้าศึกให้พินาศไป แม่ทัพนายกอง โดยเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์ในยุคก่อนๆนิยมทรงช้างออกศึก ออกรบด้วยพระองค์เอง จึงเกิดมีการรบบนหลังช้างระหว่างแม่ทัพต่อแม่ทัพ
ทาครีมกันแดดกันทาขาววอกอย่าง
ระหว่างพระมหากษัตริย์ ต่อพระมหากษัตริย์อย่างมีเกียรติยศสมวิสัยชาติชายชาตรี การยุทธบนหลังช้างนี้เอง ที่เรียกว่า ยุทธหัตถี การศึกมาในปัจจุบัน
แม้ใครว่าหนูเป็นลาวบ่แม่นดอกเอาแค่หนูนั้นว้าวอีสานหนูเป็นคนไทยหนูรักในหลวงยิ่งชีวันอย่าว่าเดี๋ยวฉันเป็นคนอีสาน
โหเมื่อกี้แม่งไปโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ย
ร้อนมากแล้วช้างแม่งโยกตลอดเลยอะเราแบบ
ปวดหัวเลยสั่นไม่หายเลยอ่ะ
แบบเสียวอะไม่รู้ว่าใครเป็นโปรดิวเซอร์งานนี้เนี่ยโหเราทำแบบเราแบบ
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ก็ไม่รู้เนาะ
แย่เลยอ่ะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสียวไปหมดเลยอ่ะเสียวจนแบบว่าถึงบั้นท้ายอ่ะ
เสียวทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย
ก็เสียวบั้นท้ายไงเสียวบั้นท้ายอะไรอย่างงี้แบบว่าโหแต่ว่าก็โอเคนะ
อ๋อเหรอ ลึกมาลึก
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเราไม่เคยแบบว่าจะมานั่งช้างอะไรอย่างงี้ปกติเราจับแต่ช้างเฉยๆไง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณ
จับแต่ช้างเฉยๆนะครับแต่วันนี้เรานะครับได้ขี่ช้างด้วยนะครับถ่ายทำครั้งนี้นะฮะถ่ายทำครั้งนี้เรารู้สึกว่าดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะมด
อยากเห็นหน้าโปรดิวเซอ
ดูเรา
ร์
ดูเราหัวเราะสิ
นะครับแต่ก็โอเคครับบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ที่เราได้นั่งบนหลังช้างค่ะ
เดี๋ยวก็มีโอกาสนะครับอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์เลยนะครับไปยังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเลย
ค่ะ
นะครับมีโอกาสอยากจะให้มาเที่ยวที่นี่
ใช่แล้วค่ะ
ที่ไหนครับที่
ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับประมาณ30 กิโลได้มั้ง
ประมาณ30
ประมาณนี้นะครับนะก็เข้ามาได้เลยกิจกรรม
กว่าๆเนาะ 30
activity เต็ม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ถ้าเกิดไม่ได้มามีโอกาสไปดูที่รายการของเรา
ใช่ค่ะ
รายการอะไรรายการอะไร Fun to Play นะครับกับพี่เจโร่กับพี่เจกิ๊กนะครับรับรองว่าสนุกไม่แพ้ท่านมาเองเลยนะครับเหมือนท่านได้อยู่บรรยากาศที่ท่านแบบว่า
Fun to play ใช่แล้วค่ะ หืม เราขี่ช้างก็เหมือนท่านขี่ช้างด้วยนะคะ
นะครับ เหมือนขี่พี่เจกิ๊กนะฮะ
<laughs> บ้าเหรอ
เหมือนท่านได้ขี่พี่เจกิ๊กในรายการทีวีเรา
จะบ้าเหรอเขาไม่ใช่ช้างอะตัวเธอ
แล้วนี่ไม่ใช่เรียกอะไรพยูนเลยนะ <laughs> อ้าวโอเคนะครับผมยังไงเดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันนะครับอ้าว
ค่ะ ต่อไปไปไหนกันดีตามเราไปดีกว่า
เดี๋ยวรู้ว่าจะไปไหนต่อ
ตามเราไปดีกว่าเราไม่บอก
ยังไม่จบแค่นี้แน่นอน
ยังไม่จบแน่นอน
เดี๋ยวตามเราไปเลยดีกว่าครับไปเลย
แม้ ใครว่าหนูเป็นลาวบ่แม่นดอกเอาแค่หนูนั้นว้าวอีสานหนูเป็นคนไทยหนูรักในหลวงยิ่งชีวันอย่าเว้าเดี๋ยวฉันเอ็นคนอีสานว่าลาว ถึงหนูสิกินข้าวเหนียวอย่ามองว่าเสียปลาร้าข้าวเหนียวมาให้เบา ของแสบอีสานขึ้นภัตตาคารขึ้นเหลาหนูบ่อยากเว้าอีสานอย่างเฮาก็อินเตอร์ละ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  อยู่ซาเดอซาเดออย่าเผลออันคนอีสานมองเป็นเสียวเอาคนเหนียวจิ้มปันจิ้มปันเอาจิ้มปันจิ้มปันบ่ว่าแล้วไผว่าแล้วหัวอกของเราแค่น้อยใจหน่อยๆบ่แม่นซ้ำอ้อยดอกเด้อท่าน แม้ใครว่าหนูเป็นลาวหยุดซาดาวมาเว้ามาม่วนสำราญประเพณีไทยหมู่เฮามาร่วมสืบสานฮักกันชื่นบานกับลูกอีสานอินเตอร์ละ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 
ให้คนอีสานขอเสียงแน่ค่ะ มาเด้อมาเต้นมาม่วนนำกัน กับน้องชิจุกะ พร้อมแล้วไป กันพร้อมแล้วเชิญวนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โรจเล่าอะไรมาใส่คอเนี่ย
โอ้โห ก็นี่ไง
กิ๊กอะ
นี่ไงอยู่ในจักรยานน้ำโอ้ของกิ๊กยังต้องใช้อีกเหรอ ขนาดนี้แล้วเขาก็ต้องใช้แล้วมั้ง นะก็
เมื่อกี้ปั่นมาปั่นกลับมา
สั่งมา
ไปพร้อมเขาไม่ทัน
ไม่ทันดิเพราะว่าทางด้านนู้นเขาฝั่งเราจะไปถึงเขา นะเขาบนบกเราในน้ำเราจักรยานน้ำเราช้านิดหนึ่งแล้วกันนะครับพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอนนะครับกับเราสองคนครับ
ค่ะ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ผมยังเป็นโสดจะมีใครโปรดเมตตาเป็นหนุ่มน้อยจากบ้านนาที่เข้ามาจากเพชรบุรี รักจริงจากใจ ไม่หลอกให้ช้ำหรือดีโปรดเมตตาปราณีให้พันนี้อยู่กลางว่างใจ รักจริงนะเจ้าไม่ใช่เย้าหยอกกัน จะมีสาวได้ช่วยสร้างฝันสร้างวิมานกับผมครานนี้จิตใจเมตตา เมตตาและปราณีลองอุ้มชูดูสิ โปรดให้ความเอ็นดู ผม เป็นคนไม่หลอก พะเนาพะนอ หลอกใครเขาก็ไม่เป็น เป็นคนซื่อ ซื่อด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ล้อหลอกเล่นเนื้อเย็นโปรดจงเห็นใจ รักจริงหวังแต่งแม่แก้มแดงแม่หน้าใส ผิวพรรณน้องช่างนวลใหญ่ยิ่งคิดแล้วใจมันลุ่มหลง เก็บใจไว้รอไว้รอแม่นวลอนงหากใจน้องมันคงปีหน้าตกลง แต่งเลย ผม เป็นคนไม่หลอก พะเนาพะนอ หลอกใครเขาก็ไม่เป็น เป็นคนซื่อ ซื่อด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ล้อหลอกเล่นเนื้อเย็นโปรดจงเห็นใจ รักจริงหวังแต่งแม่แก้มแดงแม่หน้าใส ผิวพรรณน้องช่างนวลใหญ่ยิ่งคิดแล้วใจมันลุ่มหลง เก็บใจไว้รอไว้รอแม่นวลอนงหากใจน้องมันคงปีหน้าตกลง แต่งเลย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน